ตำรวจภูธรภาค หก ปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด จับรวดเดียว สาม คดี ขยายผลยึดทรัพย์กระบวนการค้ายาได้กว่า สองร้อย ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก พร้อมเจ้าหน้าที่ได้มีการร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาในคดียาเสพติดพร้อมกัน สาม คดีโดยคดีแรกขยายผลเครือข่ายยาเสพติด สามารถยึดทรัพย์ ทั้งทองรูปพรรณ บ้าน ที่ดิน และรถยนต์ ได้จำนวน ห้าสิบเจ็ด รายการ รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท คดีที่สอง จับกุมผู้ต้องหารายสำคัญในพื้นที่จำนวน สอง คน พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง เมทแอมเฟตามีน จำนวน หนึ่งแสนสองร้อยเก้าสิบ เม็ด อาวุธปืน สาม กระบอกยึดทรัพย์รถยนต์ สอง คัน และคดีที่สาม ตรวจยึดยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ด โดยมีพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์ เป็กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ และนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ได้ชมเชยและมอบรางวัลให้แก่ข้าราชการตำรวจชุดจับกุมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ตรงส่วนนี้ในพื้นที่ภาคหกเองได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะ
เราไม่เรียกว่าตำรวจข้ามไอ้นั่นมันเป็นเศษเวรที่เขาถูกไล่ออกนานแล้วอย่าไปให้ราคาไม่ต้องพูดถึงชื่อเลยซ้ำนะผมไม่เคยมองเลยนะฮะ ตำรวจในภาคผมเนี่ยผมกำชับในเรื่องของระเบียบวินัยกำชับในเรื่องของการตรวจนะ ไม่ว่าจะร่างกายหรือตรวจปัสสาวะทุกคนครับนะดังนั้นไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดในพื้นที่ผมแน่นะเพราะผมกำชับผู้บัญชาทุกคนต้องลงไปดูแลลูกน้องต้องลงไปใส่ใจใกล้ชิดและติดตามครับและมีการรายงานผลตลอด ซึ่งเราก็ได้มีการคาดโทษซึ่งเราไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นถ้า มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับผู้ใต้บัญชาผู้บัญชาต้องรับผิดชอบครับให้คนเลวไม่มีนะมีแต่แม่ทัพไม่กองเรือ ก็ต้องเรียนว่าข้อมูลทั้งหมดตอนนี้เรา สามารถที่จะรู้ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มีใครเกี่ยวข้องเราก็ได้มีการติดตามจับกลุ่มรวมทั้งออกหมายจับผู้ที่เหลืออยู่นะ ในวันสองวันนี้นะก็จะมีการปฏิบัติการต่อเนื่องนะว่าเราจะสามารถติดตามส่วนที่เหลือได้อีกกี่คน ส่วนจะถึงตัวใหญ่สูงสุดหรือไม่ เราไม่ทิ้ง ใครกระทำความผิด เราก็เดินไปถึงที่สุดครับทุกคนไม่มีใครอยู่รอดพ้นเรื่องกฎหมาย